เอาละครับวันนี้เรา ก็อยู่กับ Roblox นะครับ เราจะมาเผา วันนี้เราจะมาทั้งปล้นแล้วก็ทั้งเผากันครับอดับตับเป็ด <laughs> อดับตับเป็ดครับ เห็นเพื่อนอดับตับเป็ดละ เอ้าไม่ใช่นี่หว่า อ่ะ ว่าตัวสีดำๆจริงๆอดับตับเป็ด เฮ้ย โอ้โหวันนี้เราก็จะ เอากล่องพ็อปมา เราจะไม่สมควรปล้นบ้านหลังนี้ครับ เพราะว่ามีเจ้าของบ้านอยู่ โอ้โหเวรกรรม เวรกรรมเฉย ทางเข้าก็มีทางเดียวด้วยบ้านไม่ได้อยู่บนภูเขา ว่ามันก็ ขึ้นทางนี้ได้อยู่ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ โอ้โหไม่มีคุณภาพเลย ลบของกล่องพ็อปก่อน แล้วก็ เอาบันไดมา เอา มันเอาไม่ได้เพราะว่า มันต้องติดผนัง ถ้างั้นมันก็สามารถเข้าหลังบ้านได้อยู่ กล่องพ็อป หันจอมาทางนี้ เวรกรรม เค ไป โอ้แอบดูคลิปมาก็เริ่มรู้เรื่องเลยว่าตู้เซฟ แล้วรอบต่อไปนั่นก็คือเราจะเผาบ้านครับ เดี๋ยวลบกล่องพบก่อน ไปคิวต่อไปเผาบ้านเลย เอาเรื่องว่ะ เผาอยู่แถวนี้แหละ บ้านจะได้ไฟไหม้ วันนี้เราก็จะมาย่างบ้านที่สุกครับ บอกเลยว่าบ้านตรงนี้เนี่ยมันร้อนมากเราก็เลยต้อง เผาบ้าน เอากล่องพอบเต็ม ถล่มชั้นสอง อ้าวโดนแบน <laughs> โดนแบนเฉย เฮ้ย นี่บ้านหลังนี้แหละโดนแบน นี่บ้านหลังนี้น่ะโดนแบน ฉัน บ้านหลังนี้เราไม่ปล้นไม่มีตู้เซฟ อะไรเกี่ยวข้องเลย บ้านหลังนี้ก็ปล้นยากบ้านหลังนี้เลย นอน แล้วก็ขับ แล้วก็เดินเดิน เฮ้ยเจ้าของบ้าน เควาร์ปมาใหม่ แล้วก็นอน โหบ้านเป็นสีแบล็กหมดเลย วาย โอ้โห สู้ชีวิตเกินโอ้ยตำรวจ โอ้โห บอกเลยว่าบ้านหลังนี้โคตรสู้ชีวิต เอามาเข้ามาใหม่ แล้วก็โอ้โหจะเล่นทั้งวันเลยเหรอเนี่ย ไปทำใหม่ บ้านหลังนี้มีตู้เซฟไป มันต้องใช้ ของกล่อง พ็อปแบบเนี้ย ใช้สแตนเชียร์ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เออว่ะเราต้องอันเนี้ยเราต้องไปที่โดน เดี๋ยวเราไปที่ใหม่ก่อน บ้านหลังไหนที่มันอยู่ใกล้กับภูเขาหน่อย บ้านหลังที่33นั่นแหละใกล้กับ ภูเขาที่มีโดรนอยู่ นั่นน่ะยอดที่สูงที่สุด น่ะใกล้จุดเนี้ย แล้วทีเนี้ยเราก็จะ ความเร็ว25เอง ใช้รถใหม่ดีกว่า เอารถคนชรา